สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทางช่อง แม่ครัวสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ปานาอา FC แฟนคลับแม่ครัวสุขุสุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้แม่ครัวเก็บผักให้หอย เก็บให้แล้วเด้วยพี่น้องนี่เห็นบ่ผักพูดน่ะ เพิ่นก็ขึ้นมากินที่พี่น้องหอยหน่อย ผักตำลึงและผักผงชูรส ให้หลายคักก็ที่พี่น้องข้าวเดียวกับเบิด คลิปนี้แม่ครัวสิพาไปตามของไผอ่า แฟนคลับกันขอกันเข้ามาหลายอยู่ดิพี่น้องสำหรับอ่า FC วันอ่า FC เฉลิมเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นกันขอกันเข้ามาหลาย เอาชุดบนมาลงให้แหน่แม่ครัวว่าสั่นเพิ่นว่า เอาชุดบนมาลงให้แหน่อยากอยากเห็นอันของ FC เฉลิม ชุดบนเพิ่นน่ะแม่แม่ครัวว่าสั่นค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้แม่ครัวสิพาไปตาม FC ของอ่า FC เฉลิมพุ่นน่ะไข่หอยพี่น้อง เออสำหรับอ่า FC ขอนแก่นที่แม่ครัวไปส่งเมื่อวานนี่มื้อก่อนนี่เป็นวันหยุดพี่น้องแม่ครัวเลยบ่ได้ส่งเป็นมื้อวานนี่อ่าของ FC ขอนแก่นฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อของ FC ขอนแก่นถึงแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้บอตัวขุนที่ค่ะพี่น้องนี่ ตัวขุนขุนอยู่ริมน้ำกำลังเก็บผักให้พี่น้อง ตัวขุน เอ๊ะคือเป็นมีหอยดำนี่ค่ะ ตัวขุน เดี๋ยวแม่ครัวสิขยายให้เบิ่งไกลๆนะเห็นบ่พี่น้องเลี้ยงอารามงามนี่ค่ะสำหรับ FC โคราชอ่ะส่งไปแล้วถึงแล้วเมื่อวานนี่ส่งขอนแก่นกับพิษโลกอาพิษณุโลกนี่ฮอดไปเนาะถ้าฮอดถ้าบักหอยฮอดแล้วจังใดกะ โทรมาบอกในเด้อไล่มาบอกเนี่ย นี่ค่ะพี่น้องอันนี้เตรียม จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เต็มตัวแล้วค่ะ อ่าคุณไปถ่าย เอฟ ซี ผู้เพิ่น สั่งเนาะค่ะพี่น้องนะ เพิ่นผู้เพิ่นสั่ง วานป่าพี่น้อง วานเบิงป่าขาวป่า ซิ่วป่าจี้เดือด แม่ขั้วสิใส่ด่างปลาจี้เดือดบ่ใส่ด่างปลาซิ่วไว้ถ้ากิน มกไปจังหันวันซ่อน กำลังใส่ด่างอยู่เด้พี่น้อง สำหรับผู้ รอเซียนบ้านนอกอดใจรอจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่า แม่ยะโสมาแล้วค่ะ แม่ยะโสมาแล้วเดี๋ยวเย็นนี้ลงแม่ยะโส อ่าถ้าบ่เด็กบ่คำกับมืออื่นแม่ครัวกับปล่อย ถ้าหาบ่คำมือแรงแม่ครัวปล่อยมือแรงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับแม่ยะโสเด้อ แม่ยะโสมาแล้ว ครับพี่น้องป่า ป่าธรรมชาติปลานิ่นกับ ตัวน้อยมัน ถ้าเก็บได้สิแม่ครัวก็มาปล่อยลงไว้ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ้าว สำหรับอ่า แม่ยะโสมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมื้อแลงแม่ครัวจะลงให้ สำหรับผู้รอเซียนบ้านนอก อ่ะใจเย็นๆเดี๋ยวแม่ครัวโทรหา เซียนคนใต้ก็มาแล้ว จับคู่ประกบคู่กันกับแม่ชัยภูมิแล้ว ส่วนแฟนคลับผู้รอเซียนบุรีรัมย์เด้อค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวแม่ครัวโทรหาใจเย็นๆใจเย็นๆสำหรับ อาชุดบนหรือว่าชุดประกบของแม่กุมภาวาเอาใจเย็นๆ เมื่อวานนี้ แม่ครัวว่าสิโทรตาม เซียนระหารชายก็ยังบ่ทันได้ โทรอยู่เนาะ อ่ะพี่น้องใจเย็นๆเนาะ เดี๋ยว ได้รุ้นกันทุกคน งวดนี้แม่ครัวจะตาม เพิ่นจะ ผอมลงบอ อ่า อะไรอัน เซียนลพบุรีบ่ อืม นั่นละงวดที่ผ่านมาบนของเรากับเขาอยู่ได้แต่ว่าเมื่อกี้นี่บ่ได้ลงเพราะว่าหยังติ เพราะว่าเพิ่นติดภารกิจพี่ชายเพิ่นเสียตู เนาะ เพิ่นติดภารกิจพี่ชายเพิ่นเสียตูเพิ่นก็เลย อ่าบ่พร้อมที่จะลงตัวเลขแนวทางให้เฮา เดี๋ยว หาจังใดแม่ครัวก็สิโทรติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้จะมาดูกันว่า FC เฉลิม จะมาตัวไหนเดี๋ยวแม่ครัวจะ กูด่างเบิ่งก่อน อ่ะพี่น้อง มาเบิ่ง เอาคือตัวน้อยคักแท้ นี่ค่ะ FC เฉลิม เด่นหลักสิบเด่นหลักหน่วย งวดที่ผ่านมาเข้าหลักหน่วย แต่ว่า หลักสิบมาเป็นหลักร้อย เนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลักสิบมาเป็นหลักร้อย อ่ะงวดนี้มาเบิ่งกันแม่ครัวสิเขียนให้เบิ่งเนาะค่ะ FC เฉลิมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลักสิบหนึ่งสองสาม หลักหน่วย หกเจ็ดแปดตัวเก้าตัวนี้ ตัวเก่าตัวเดิมตัวนี้พี่น้อง อ่ะ เข้ามาตลอด ให้ หนึ่งศูนย์สองออก ศูนย์เก้า โอ้หลักหน่วยหลักสิบเข้า หลักสิบเข้าหลักหน่วย หลักสิบเข้าเจ็ดหลักหน่วยเข้าเก้าหลักสิบเข้าศูนย์หลักหน่วยเข้าศูนย์ออกศูนย์ศูนย์ ให้เจ็ดหลักสิบให้เจ็ดหลักหน่วยออกสามเจ็ดเจ็ดให้เก้าหลักสิบให้สี่หลักหน่วย ออกเก้าสี่ให้หกหลักสิบให้สามหลักหน่วยออกหกสาม ให้แปดหลักสิบให้เจ็ดหลักหน่วยออก ให้สองหลัก สิบให้ เจ็ดหลักหน่วยออกสองเจ็ดสองสองเจ็ด ให้สามหลักสิบให้แปดหลักหน่วยออก เอาเมื่อกี้นี่ออกสามแปดแปดนี่บ่แม่นสามสามแปดพี่น้อง <laughs> แม่ครัวกับผิด เป็นบ้าตัวละเนาะแม่ครัวก็ได้ อะ บ่แม่นออกสามสามแปดตัวนี้ออก สามแปดแปดสันดอกอุ้ยบ่ผิดกับบ่แม่นแม่ครัวเนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขของ FC เฉลิม บนอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อเด่นบน เด่นสิบบน เด่นหน่วยบน เอาสำหรับ หลักสิบหลุดไปแล้วเทียหนึ่ง หลักหน่วยก็ยังเดินอยู่คือเก่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้างวดยังไม่หลุดเด้อพี่น้องเด้อ เอานี่คือแม่ครัวได้ลงเป็นคลิปที่สอง อ่าคลิปที่สองหรือคลิปที่สามประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าสถิติเก่าเพิ่นก็ยังบ่หลุด เก้างวดยังไม่หลุด หลักหน่วยเข้าที่แปดตรง แต่หลักสิบหลุดเมื่อกี้นี่เพราะว่ามาเข้าที่หลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะ แม่ครัวกาผิดอ่ะขอโทษขออภัย รอบนี้มาอีกแล้ว FC เฉลิมหนึ่ง สอง สามหลักสิบ หลักหน่วยหก เจ็ด แปดอ่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขของ FC เฉลิมเด่นบนอย่างเดียวถ้าลงล่างถือว่าผิดอ่ะมักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ให้พี่ ให้แม่ครัวในเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะขอบบุญขอบคุณผู้กดไลค์กดแชร์พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ